เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้กริปเพนของเราถูกใช้เพียงภารกิจบินรักษาอาณาเขตบริเวณทะเลบอลติกในทวีปยุโรปในฐานะสมาชิกนาโต้ผ่านเหตุการณ์สู้รบยูเครนรัสเซียและภารกิจเฝ้าตรวจคุ้มกันน่านฟ้าที่ลิเบียที่กองทัพอากาศสวีเดนเข้าร่วมภารกิจแต่ครั้งนี้กริปเพนถูกเอามาใช้รักษาอธิปไตยเมื่อกัมพูชาได้มีการรุกรานเราถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเครื่องบินขับไล่กริปเพนซึ่งผลิตในสวีเดนและประจำการในหลายประเทศที่เขาใช้ภารกิจในการสู้รบ
ค่ะ
และวันนี้เราใช้อาวุธจริงฮะ
อืม
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเราใช้ปกป้องคูมะเขือและเรายึดคืนกลับมาได้ส่วน เอฟ สิบหก หลายท่านคงรู้อยู่แล้ววันนี้เราได้สอบถามนักบินเก่าและผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีคุณผู้ชมฮะซึ่งคุณสิทธาเองก็บอกว่าอย่าง เอฟ สิบหก เนี่ยที่เราเห็นปฏิบัติการทั้งหมดที่เกิดขึ้นแน่นอนที่สุดว่าเราเองเนี่ยเป็นการตอบโต้ตามยุทธศาสตร์ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ข้อตกลงเนี่ยนะฮะระหว่างไทยกับสหรัฐไม่ว่าการซื้ออาวุธใดก็ตามเนี่ยนะฮะซื้อระบบซอฟต์แวร์ใดก็ตามที่เกี่ยวกับทางทหาร
โอ้โห เป็นครั้งแรกของอ่าประวัติศาสตร์นะทุกคน
อเมริกาเนี่ยไม่เคยมีข้อจำกัดว่าจะต้องใช้รูปแบบใด
ที่อ่าใส่กิฟเฟน
นะครับและสหรัฐเนี่ยเขาจะให้อภิสิทธิ์ในการตัดสินใจ
อ่า ออกรบครั้งแรกนะ
เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงว่าจะใช้รูปแบบแบบใดเพื่อความเหมาะสม
ปกติจะบินอ่า โซโดยแบบในการทหารทั้งนั้นเลยนะผมนะ
เดี๋ยวขอเป็นเอฟสิบหก ด้วยนะฮะเออนี่ที่เราโจมตีเพราะเขาโจมตีเราก่อนทางด้านคุณสิทธาบอกว่าการใช้อาวุธกับกัมพูช
นี่แหละครับทุกคนนะ การที่อยากจะ สร้างศัตรู การที่อยากจะส่งผลให้ผู้อื่น อ่า เกิดความเสียหายทุกคนคือแบบสร้างศัตรูนะ ไทยพยายามประนีประนอม ไม่อ่า ข่มเหงหรือว่าไม่อ่าตอบโต้กัมพูชานะ พยายามแบบ อดทนอดกลั้นจากการยั่วยุของ ฝั่งกัมพูชานะผม ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะผมสบายดี สวัสดีครับ มากับออมซิโนอีกแล้วผมนะ วันนี้ก็มาฟังข่าวสารนะทุกคน คือแบบ เห็นแล้วก็โอ้โห แบบน่าเกรงขามมากๆนะ ไทยใส่กิฟเฟนกับ เอฟ สิบหก นะผมนะ ขึ้นปฏิบัติการที่ภูมะเขือนะทุกคน เห็นแล้วคือแบบโอ้โห การยิงแต่ละทีนี่เก็บไม่พลาดเป้าเลยนะทุกคน คือแบบ เป็นอ่าประวัติศาสตร์ที่เครื่องบินกิฟเฟนขึ้นปฏิบัติการนะผมนะ วันนี้ เมื่อวานเนาะประมาณช่วงบ่ายๆหรือเปล่านะครับผม กับ เอฟ สิบหก เนาะรวมทั้งหมด สี่ ลำนะผมนะ เอฟ สิบหก สอง แล้วก็อ่ากิฟเฟนสองลำนะคือแบบ ฮือฮากันมากๆนะทุกคนนะ อีกหนึ่งสำคัญที่อ่าภูมะเขือนะ ฝั่งไทยสามารถยึดฐานได้แล้วนะคนคือแบบปักธงอ่าปักธงชาติไทย แล้วก็ร้องเพลงอ่าชาติไทยด้วยทุกคนคือหนึ่งในนั้นคือมีนายพลเขมรนะผมนะ เสียชีวิตไป ตรงบริเวณนั้นด้วยนะผมนะ เขมรพยายามจะขึ้นมายึด อ่า ภูมะเขืออีกรอบหนึ่งนะทุกคน แต่ไม่เป็นผลนะผม เจอกริฟเฟนเข้าไป ดับสนิทเลยผมนะ ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วทุกคน เห็นแล้วก็โอ้โห บอกได้เลยว่าไทยจัดการเร็วและจัดการอย่างแม่นยำนะผมนะ ไม่ยิงไปมั่วซั่วเหมือนฝั่งเขา ทำลายเฉพาะจุดที่ อ่า ฐานที่มั่นของกัมพูชาเท่านั้นผมนะ ที่ อ่า ติดตั้งจรวดนำวิถีนะทุกคน ที่แบบจรวด อ่า ต่อต้านอากาศยานนะทุกคนนะ คือแบบฝั่งไทยใช้เครื่องบินรบออกไปหย่อนไข่หรือว่าส่งไข่ให้เขมรได้รับประทาน คือเกิดความเสียชีวิตจำนวนมากทุกคนนะ คือแบบปฏิบัติการครั้งนี้คือแบบรวดเร็วและทันใจนะคนนะ หนึ่งในนั้นก็คือแบบนักบินของฝั่งไทย อ่า กิฟเฟนและ เอ็ม สิบหก บินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย คือแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือแบบกิฟเฟนนี้มีความเร็วเหนือเสียงสองเท่าเลยนะทุกคนนะ ตามที่บออม อ่า ติดตามข่าวมาทุกคนนะ เป็นครั้งแรกที่บออมเห็น ปกติก็เห็นเฉพาะแบบ อ่า บินโชว์เฉยๆนะ คือแบบที่งานวันเด็กนะ ที่บออมเห็น อ่า กิฟเฟนที่เขาบินแบบใช้ความเร็วแบบ โอ้โห เสียงแบบสนั่นเลยนะทุกคน แบบเห็นแล้วก็คือแบบ อื้อหือ น่าเกรงขามมากๆทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างทุกคนแบบเล่นกับใครไม่เล่นนะ มาเล่นกับไทยนะ สุดท้ายเสียหมาเลยเนาะทุกคนนะ เพราะว่าคนที่เปิดก่อนก็คือฝั่งเขมร แต่พอไทยตอบโต้กับร่วงอย่างกับใบมะม่วงเลยนะทุกคนนะ โอ้โห เห็นแล้วนะแบบ เออ น่าขนลุกเลยทุกคนนะ เห็นแล้วก็ <coughs> นี่เลยครับ อื้อหือ ออมเห็นก็ไม่อยากจะเชื่อว่า อ่า กิฟเฟนที่สั่งซื้อมาจาก อ่า สวีเดนเนาะ การผลิตจากต่างประเทศนี่คือแบบ ดีมากๆนะ ไม่ผิดหวังนะครับผมที่ไทย อ่า เลือกซื้อ เลือกซื้อกิฟเฟนนะ ที่มาประจำการ อ่า แห่งกองทัพไทยนะคนนะ เพราะนั้นนายพลเขมรยังขี้โม้อีกนะว่าจะยึด จะยึดภูมะเขือคืน พอขึ้นไปเท่านั้นแหละ เจอกิฟเฟนกับ เอฟ สิบหก ถล่มยับทุกคนนะ เห็นแล้วก็โห บอกเลยว่า งานนี้ไม่จบง่ายๆนะทุกคนนะ คิดจะยึดแผ่นดินไทย คิดจะยึด อ่า ของไทยต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วทุกคนนะ นายพลเขมรก็ตุยไปอย่างเรียบร้อยนะทุกคน เห็นข่าวแล้วก็ โอ้ น่าหดหู่นะประชาชนเนาะ ที่แบบ โดนเขมรอ่ายิงใส่ สุดท้ายไทยตอบโต้นายพลเขมรก็เรียบร้อยนะคนนะ ฝั่งกัมพูชานี่คือแบบ เสียชีวิตเยอะมากนะผมนะจากการ ปฏิบัติหน้าที่ของเครื่องบินรบฝั่งไทยนะทุกคนนะ อ้อมก็เห็นก็ ติดตามข่าวเรื่อยๆนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารออกมาเรื่อยๆก็พยายาม ดูเรื่อยๆนะครับผม อ้อมอาจจะ พูดไม่ค่อย สนุกเท่าไหร่นะผมแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นดูก่อนโอ้สุดยอดนะผมนะไทยจัดการอย่างเร่งด่วนนะผมนะ นี่แหละทุกคนการที่ไปลุกลานประเทศคนอื่น การที่อยากได้ของประเทศอื่น ก็ต้องเจอแบบนี้ครับผมนะ กัมพูชาก็ ตุยไปหลายนาย ทหารไทยปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติไทย อย่างดีใจนะผมนะที่ภูมะเขือนะผม อีกจุดหนึ่งก็คือที่ปราสาทตาเมืองทมนะทุกคนนะ กิฟเฟนก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ ที่นู่นนะผมโอ้โหเห็นแล้วก็สุดยอดนะผมนะอ้อมอาจจะไม่ได้เอาคลิปขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะเพื่อ อาอาจจะ ละเมิดลิขสิทธิ์นะผมอาจจะมาพูดแบบข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าอยากมาชม ประสิทธิภาพของกิฟเฟนฝั่งไทยนะผมนะ ความเหนือกว่าของกองทัพนี่คือแบบได้เปรียบจริงๆนะผมนะไทยไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับผมนะไม่ต้องแบบ ปฏิบัติอะไรมากนะผมนะใช้เครื่องบินรบออกไปทิ้งระเบิด ก็เรียบร้อย ประเทศไทยประชาธิปไตยแผ่นดินไทยไม่ให้ใครยึดง่ายๆนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว มอมีอัปเดตข่าวสารอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับผมสวัสดีครับสบายดี